ครับ ขณะนี้ผมได้มาเยี่ยมคอกวัวครับ กับแม่ดอนการเกษตร เอา แม่ดอน พี่ขอถามว่า เอาดอลลาร์มาให้งัวเพิ่นกินจักมื้อ
ได้ 3 มื้อแล้วค่ะ
ได้ 3 มื้อ
กินได้ 3 มื้อ
เอา วันนี้พี่ถามเจ้าของงัว น้องหลา บ้านเฮาบ้านหยัง
บ้านอีตู่จ้ะ
บ้านอีตู่มันขึ้นตำบลหยัง
ตำบลหนองเทพ
ตำบลหนองเทพ โนนนารายณ์
จ้ะ
งัวบักตุ่มเต็มตัวของเฮาเนี่ย มันป่วยมาจักมื้อ
มีหลายมื้อ เกือบสาม อุ้ย เป็นอาทิตย์
เป็นอาทิตย์
จ้ะ แต่ว่าที่แรกมันได้ออกบ่หลายอะ
ตอนแรกมันออกบ่หลาย
จ้ะ มันออกน้อย
เออ ออกน้อยๆ น้องตกใจบ่เห็นงัวเป็นจังซี่
ๆ ตกใจนะ
ไอ้งัวเฮาจักตัวทั้งหมด หลายตัวเนาะ
11
11 ตัวมันมีป่วยคือตัวนี้
จ้ะ บ่ บ่มี
ตัวนี้ป่วยหนักกว่าหมู่แม่นบ่
จ้ะ
เอาพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ อันนี้เพิ่นกินดอลลาร์ได้จักมื้อ
3 มื้อ 3 มื้อ
กิน 3 มื้อ บัดนี้ผู้เจ้าของงัวนี่คิดว่ามันดีขึ้นบ่
แต่ว่ามันดีขึ้นอยู่จ้ะ
ครับ มันดีขึ้นเนาะ ฉะนั้นแล้วครับพี่น้องครับที่เบิ่งคลิปนี้นะครับ บ่ได้ว่ามาอยากซื้ออยากขายดอลลาร์ครับ เพราะว่าเพิ่นฉีดยาเพิ่นก็ฉีดแล้ว เอาบักหลายืนเด้อ ยืน ยืน ขอภาพ ขอภาพครับ ครับ อันนี้เพิ่นก็ฉีดยาคือกันครับ แต่ว่า เอา ไอ้น้องหลา มื้อก่อนที่สิกินดอลลาร์ งัวมันกินหญ้าได้บ่
ก็กินได้ถ้าเฮาป้อน
กินได้ถ้าเฮาป้อน
คือว่ามันสินอน
อ๋อ
นอนลุก นอนลุก แต่ว่ามันบ่ มันซึม เอาง่ายๆ มันซึม
เออ ซึมบ่กินหญ้าเลย
กินหญ้า เออ
มันหนาวจนมันสั่นน่ะ สั่น
มันไข้นำ
ฉี่บัดนี้กินดอลลาร์แล้วมันฉี่ออกเลือดแม่นบ่
จ้ะ
ฉี่ออกเลือดนี่ตกใจแฮงบ่
<laughs> ตกใจแล้ว ครับ โทรไปถามผู้พี่เพิ่นแนะนำให้นะโทรไปถาม
ครับ ตอนนี้ครับ บักน้อยๆ เซาฉี่ออกเลือดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ กินได้ 2 มื้อครับ มันฉี่ออกเลือด ตอนนี้ฉี่มันก็ปกติแล้ว เอาบักหลา เอา ครับ มื้อนี้ครับก็เป็นภาพ ก็ถือว่าขอบคุณเจ้าของงัว ขอบคุณแม่ดอนการเกษตร ซึ่งก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์ของ IAT เนาะ แต่มื้อนี้บ่ได้ถือกระสอบ ครับ ฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้องครับ ถ้ามีงัว งัวเป็นแบบนี้นะครับเด้อ เป็นตุ่มแนวนี้แหละครับ มหาสารคามตอนนี้ 40,000 กว่าตัวแล้วครับ จากโรคนี้เนาะ แต่อันนี้งัวเพิ่น 11 ตัวครับ มีบักน้อยๆ นี่แหละ หนักกว่าหมู่ เอาเบิ่งชัดๆ ครับ ครับ หม่องขาแดงๆ คือแตกนะครับ ด้วยกินดอลลาร์ครับ มันจะแตก แตกแต่บ่เปื่อยครับ แต่มีเลือดแดงๆ ออก มื้อแรกคือสิย่างบ่แข็งแรงปานนี้เนาะ <laughs> ย่างบ่แข็งแรง ตอนนี้ย่างแข็งแรงดี เอา ขอบคุณแม่ดอนการเกษตร ขอบคุณเจ้าของงัวเพิ่นครับ